สวัสดีค่ะ กล้วยเด้อ กล้วยน้ำว้าหวีละ 30 บาท ตามตลาดมีขาย นี่เพิ่นนำมาฝากไว้อ้วนตุ๊บ สิซื้อเพิ่นกินอยู่ ของมักอยู่แล้วกล้วยน้ำว้า สิเอาจักสองหวี เหมาหมดนี่เลยบ่ หวีละ 25 บาทเนาะ สองหวีก็ 50 100 100 150 บาท ซื้อไว้กินคนเดียวนี่แหละ เห็นบ่พี่น้อง กล้วยนี่มันมีวิตามินดีเด้ ของมักอยู่แล้วกล้วย ซื้อกินเองนี่แหละ เอาสักหวี เอามาต้ม โอ้ย ของมักพี่น้องเอ้ย อ้วนดีเนาะ สองหวี เฮาสิเลือกเอาสองหวี เผลอๆ สิเอาหมดนี่ล่ะ เอาไว้กินซุมื้อซุมื้อก็หมดไปเด้เนาะพี่น้องเอ้ย มีไผสิกินนำเฮาเด้ ของมักอยู่แล้วกล้วย เอาไปต้มนะ ต้มแบบมันแข็งๆ นี่ สิเอาหวีนี่ล่ะ มันบ่ทันได้สุกดี มักกินกล้วยต้ม ของมักอยู่แล้ว โอ้ย ฝากขาย แม่วันซื้อเองแล้ว หน่วยอ้วนตุ๊บเลย เอาไปต้ม ต้มดิบๆ นี่นะมันสิแซ่บเนาะ หน่วยอ้วนเลย บักเอกเลย หนึ่ง สอง สาม มีหกหวี เหมาหมดเลย คนอื่นบ่ต้องซื้อ แม่วันซื้อเอง ซื้อไว้กินนี่แล้ว มาสิยากคือตั้งโรงสีเนาะพี่น้อง เขาว่าให้ขาย เฮาก็ซื้อกินเองเฮานี่แหละ สิงึดติ ว่าขายก็บ่ขายแล้ว ซื้อกินเอง สิเอาไปต้มอยู่ กล้วยอ้วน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  ย่างเลาะ โอ้ย คือมาเหี่ยวแท้เนาะ วันนี้ถืกแดด คือมาเหี่ยวอับตาวจังซี่ เดี๋ยวสิเอาน้ำมาหดอยู่ ถืกแดดคือมาเหี่ยวอ่อยเหยาะจังซี่เนาะพี่น้อง แดดฮ้อนแฮงหลาย โอ้ย สิมาเจาะอีหยังมันน่ะนี่ มันเป็น มันเป็นขยะ ขี้ดิน ฮ้อนหลาย ย่างหาลมหาแล้งก่อน ว่าสิไปเก็บผักเสี้ยน บ่ได้ไป ผักเสี้ยน ป่าผักเสี้ยน ลมเย็นดีแฮง เดี๋ยวเรามาตัดหญ้าเมื่อวาน ตัดหญ้าตัดยูง เข้าป่าเข้าดงไปแล้วพี่น้องไง สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย